คุณเคยโดนคนพูดไหมว่าทำไมถึงไม่เข้าสังคมเลย ทำไมถึงไม่ชอบยุ่งกับใคร ดูเย็นชาจัง แต่ในความเป็นจริง คุณไม่ได้เกลียดใคร คุณแค่รู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่ควรเข้าไปใกล้ จิตวิทยาเรียกคนแบบนี้ว่า selective socializer คนที่เลือกคบคนอย่างมีสติ ไม่ใช่ปิดตัวเองจากโลก พวกเขาเคยผ่านประสบการณ์ที่ทำให้เรียนรู้ว่า บางครั้งการเข้าหาทุกคนไม่ได้ทำให้เรามีความสุข แต่ทำให้เราต้องเสียพลังไปกับคนที่ไม่เห็นค่าเรา การไม่ยุ่งกับใครจึงไม่ใช่การสร้างกำแพง แต่มันคือการคัดกรองเพื่อปกป้องพลังใจของตัวเอง คนแบบนี้มักชอบสังเกตมากกว่าพูด ชอบนั่งเงียบๆ ฟังสิ่งที่คนอื่นพูด โดยไม่จำเป็นต้องแสดงความคิดเห็น พวกเขามักจะเข้าใจคนอื่นได้ลึก แม้ไม่พูดอะไรเลย เพราะสิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆ ไม่ใช่การมีคนมากมายรอบตัว แต่คือการมีคนที่ไม่ทำให้รู้สึกโดดเดี่ยว แม้อยู่ในความเงียบ นักจิตวิทยาอธิบายว่า คนที่ถอยห่างจากผู้คน มักมีกลไกป้องกันอารมณ์ชื่อว่า emotional shielding คือการไม่เปิดใจง่ายๆ เพราะเคยเจ็บมาก่อน พวกเขาจำได้ดีว่า การไว้ใจผิดคนมันเหนื่อยแค่ไหน จึงเลือกที่จะรักษาความสงบมากกว่าต้องเสียน้ำตาอีกครั้ง และสิ่งนี้ไม่ผิดเลย เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย การไม่ยุ่งกับใคร บางครั้งก็คือการรักษาความสุขของตัวเองไว้ให้มากที่สุด
คนที่ไม่ชอบยุ่งกับใคร ไม่ได้เย็นชา แต่เป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองมาก เพราะพวกเขารู้ว่า ความสงบสำคัญกว่าการพยายามเข้ากับทุกคน บางครั้งการถอยออกมาเงียบๆ คือการรักตัวเองในแบบที่ไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ